สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ หลายที่ฝนตกนะคะ แล้วครูก็บอกกับพวกเราว่าในชีวิตของเราอะค่ะ หลายครั้งที่มีฟ้าหลังฝน แต่ลองคิดดูเถิด หลายคนบอกว่าฟ้าหลังฝนน่ะจะสวยงามเสมอ แต่มันจะดีกว่าไหมคะ ถ้าหากว่าเราอะมีความสุขตั้งแต่ตอนที่ฝนตก พวกเราเป็นเหมือนครูอ้อยไหมคะ ชอบตั้งแต่ตอนที่ฝนตกชอบตั้งแต่กลิ่นของฝน ชอบตั้งแต่กลิ่นของดินที่ระเหยขึ้นมา ชอบบรรยากาศตอนฝนตก ดังนั้นนะคะ แม้กระทั่งเวลาในชีวิตของคุณน่ะ ที่คุณน่ะอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนกับเป็นช่วงฝนตก แล้วคุณกำลังรอฟ้าหลังฝนอยู่ ครูจะชวนว่าไม่ต้องรอให้ฟ้าหลังฝนน่ะมา เพราะว่าแม้กระทั่งในตอนที่มันไม่ได้ง่าย ในตอนที่ฝนตกอ่ะ คุณก็สามารถที่จะสนุกสนานแล้วก็มีปิติสุขกับในเวลาขณะนั้นได้ เพราะจำไว้เสมอว่า ในทุกขณะที่คุณทำมีเป็นไม่ว่าคุณจะกำลังเจอกับอะไรอยู่อะ ขณะนั้นๆน่ะเป็นเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเสมอในชีวิตของพวกเราทุกคน ชีวิตของมนุษย์นั้นมักจะมีอาการที่ว่าปัดปัจจุบันขณะออกไป สังเกตไหมคะ เราแต่ละคนน่ะ สวัสดีค่ะมุ้ยจากสวีเดนนะคะ เราแต่ละคนหลายครั้งนับครั้งไม่ถ้วน มีชีวิตในระดับที่เรียกว่าปัดปัจจุบันขณะออกไป เรากี่ครั้งละคะที่เราปฏิเสธปัจจุบันขณะ แค่รอให้ถึงพรุ่งนี้ซะก่อน รอให้ถึงวันที่เราได้สิ่งที่เราต้องการ รอให้สิ่งนั้นเกิดซะก่อนแล้วฉันจะมีความสุข รอให้สิ่งนี้เกิดขึ้นก่อนแล้วเราจึงจะมีความสุข แต่วันนี้ครูกำลังจะมาชวนพวกเราว่า เลิกรอให้เราอ่ะเข้าใจไปเลยว่าในชีวิต เป็นธรรมชาติของจิตที่มันมักจะหนีปัจจุบันขณะ เพราะว่าในปัจจุบันขณะนั้นน่ะมันมีความทุกข์กระวนกระวายเร่าร้อน ซึ่งเป็นธรรมชาติของจิตที่มันมีความกระสับกระส่ายในตัวมันเอง แต่หากเพียงว่าเราอ่ะ <coughs> รู้เท่าทันจิตนะคะ เราอ่ะก็จะเป็นสุขแล้วก็มีจิตใจที่ตั้งมั่นเลยทันที ครูจึงอยากชวนพวกเราว่ามา count your blessing มานับสิ่งดีๆ มานับเรื่องราวดีๆ ที่มีอยู่ในชีวิตของเรา เช่นในขณะเนี้ย เราทุกคนมีกันและกัน สวัสดีค่ะ พี่มารุตขำชู พี่ของเก๋ เค วี เอส นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ คุณหนุ่ยเรานั่งอยู่ด้วยกันค่ะ พี่หนุ่ยนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้แต่ก็คอมเมนต์มานะคะ ว่าสวยสดใสมาก ลองคิดดูนะคะ Count your blessing นับสิ่งดีๆ ที่เรามีในชีวิตของเรา วันนี้ไหนทุกคนลองช่วยครูนับหน่อยสิคะ ว่าสิ่งดีๆในวันนี้ที่คุณรู้สึกถึงมีเรื่องอะไรบ้างคะ เช่นเรื่องอะไรบ้าง ที่เป็นสิ่งดีๆที่คุณรู้สึกถึงในวันนี้ เช่น ครูอ้อยมาไลฟ์ถึงพวกเราในยามเย็น สวัสดีค่ะ Count your blessing ให้ฟังหน่อยสิคะ ว่ามีเรื่องราวอะไรที่เป็นเรื่องราวดีๆที่เราสามารถที่จะนับได้ในวันนี้ตอนนี้ ในชีวิตของเรา หนึ่ง count your blessing คือนับเรื่องราวดีๆในชีวิต สอง หากมีความทุกข์อยู่ ให้รู้ว่าความทุกข์มาเตือนเพื่อให้คุณอะเปลี่ยนโฟกัสลงมาได้เลยพี่ลงมาได้เลย ความทุกข์มาเตือนเพื่อให้เราอะได้เปลี่ยนโฟกัส นี่เพื่อนเขา your blessing ดังนั้นในชีวิตของคุณอะจะทำยังไงจะยังไงดีล่ะคุณจะนับสิ่งที่ดีและเรื่องดีงามอย่างไรมากแค่ไหนในชีวิตของเรา นับสิ่งดีงามพี่ปังอยู่ที่นู่นค่ะสควอช จะนับสิ่งดีงามอย่างไรและมากแค่ไหนในชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับตัวของคุณเอง ในแต่ละวันนะคะ ครูมองท้องฟ้าทุกวันเลย ไม่มีวันไหนเลยที่ครูอ่ะไม่ยืนดูท้องฟ้า ไม่มีวันไหนเลยที่ครูอ่ะไม่ดูพระอาทิตย์ตก ไม่มีวันไหนเลยที่ครูอ่ะไม่ดูพระอาทิตย์ขึ้นเพราะฉะนั้นน่ะครูอยากชวนพวกเราว่า ฟ้า blessing เราทุกวันเลยนะคะ ฟ้าอวยพรให้กับเราทุกวันลองฝึกนับดูสิคะลองฝึกนับเรื่องราวดีๆในชีวิตแล้วก็ลองมองไปยัง โลกอ่ะที่เขาอ่ะต้อนรับคุณมอบสิ่งดีๆให้กับคุณอย่างสม่ำเสมอสวัสดีค่ะซาโต้หรือพลนะคะครูใช้ผ้าเช็ดของซาโต้ทุกอันเลยนะคะมีคนซื้อมาให้เสมอเลยนะคะ วันนี้ลองทบทวนตัวเองดูว่า ให้รู้หนึ่งนับสิ่งดีๆและสองความทุกข์หรือความรู้สึกไม่ดีเป็นสิ่งที่มาเตือนให้คุณรู้ว่าเปลี่ยนโฟกัสของเธอสิจ๊ะเปลี่ยนโฟกัสของเธอสิจ๊ะและสามจงสร้างถนนทองคำใหม่ขึ้นมาเสมอ จงสร้างถนนทองคำขึ้นมาใหม่เสมอถามตัวเองเลยค่ะว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบากอ่ะคนที่ผ่านมันไปได้อ่ะเพราะว่าเขาอ่ะสร้างถนนทองคำขึ้นมา แล้วตัวของเราล่ะเราได้สร้างถนนทองคำให้กับตัวของเราเองแล้วหรือยัง คุณน่ะจำเป็นที่ต้องสร้างถนนทองคำใหม่ให้ตัวของคุณเองคุณจำเป็นที่จะต้องสร้างถนนทองคำใหม่ให้ตัวของคุณเองถามตัวเองเลยว่าวันนี้เดือนนี้ช่วงเวลาที่เราได้ตระหนักอยู่ที่บ้านนี้ เราอ่ะได้สร้างถนนทองคำใหม่ให้ตัวของเราเองแล้วหรือยัง ถ้าหากว่าเราอ่ะ ได้สร้างถนนทองคำใหม่ขึ้นมาคุณอ่ะจะต้องรู้ว่าคุณไม่สามารถหยุดนิ่งอยู่เฉยๆได้ถ้าหากมุมมองที่คุณยืนอยู่อ่ะแล้วคุณมองเห็นอะไรไม่ชัดไม่มีภาพชัดเจนออกมาคุณก็แค่เปลี่ยนมุมมอง เหมือนที่ตอนนี้ครูอ้อยอ่ะเดินขึ้นมา เดินขึ้นมาสองชั้น เพื่อย้ายมุมมองใหม่ เพื่อแสดงให้พวกเราเห็นว่าบางครั้งอ่ะคุณอ่ะอาจจะกำลังจดจ่ออยู่กับปัญหา เยอะมากจนคุณมองไม่เห็นทางออก เพราะฉะนั้นน่ะ เหนื่อย วิธีที่คุณจะมองเห็นทางออกได้ชัดเจนขึ้นก็คือลองย้ายที่มอง ลองถอยตัวเองอ่ะออกไปให้ไกลขึ้น ลองขยับตัวเองอ่ะให้ออกห่างจากปัญหาสักนิด แล้วทางออก มุมมองต่างๆอ่ะ ก็จะปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตา วันนี้ทุกคนพร้อมหรือเปล่าคะ ที่จะขยับมุมมองของตัวเอง เพื่อที่จะเห็นทางออก สิ่งดีงามโอกาสมากมายมหาศาลที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาคุณเสมอ เพียงแต่ก่อนหน้านี้ คุณอาจจะไม่ได้มองหามัน ก็เลยไม่ได้มองเห็นมันเท่านั้นเอง เช่นวันนี้นะคะ ครูขออนุญาตไม่ออกชื่อแต่เจ้าตัวเนี่ยเข้ามาดูในไลฟ์แล้ว บอกครูว่าคนที่เขาอะเลี้ยงดูดูแลนะคะเป็นคนในบริษัทแล้วก็ทำไม่ดีกับเขาเยอะมาก จะทำยังไงดี หน้าที่ของน้องที่ถามครูมาวันนี้นะคะ ก็คือ ต้องช่วยเขาด้วยการไม่เปิดโอกาสให้เขาทำร้ายคุณ การที่คุณน่ะยังเก็บเขาไว้ในชีวิต ในตำแหน่งที่สำคัญมันเปิดโอกาสให้เขาทำร้ายคุณอย่างมหาศาล สิ่งนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นการช่วยเหลือเขาเลยแม้แต่นิดเดียวครูตอบคำถามไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน้องผู้ชายน้องคนที่เขียนมาถามครูวันนี้ว่า ถ้าหากคนที่คุณเขาอะทำงานเลี้ยงไว้เป็นพนักงานน่ะทำร้ายเขาอยู่ตลอดเวลาเขาควรจะทำยังไงดี จะสาดไปทางพี่โอดีกว่า ควรจะทำยังไงดี ถึงจะไม่ต้องโดนทำร้ายอีก ก็คือหยุดให้เขาอยู่ใกล้ๆในชีวิตมันไม่เป็นไรหรอกค่ะบางครั้งอ่ะคนเราอ่ะ อยู่ด้วยกันนานๆต่างคนไม่ได้แปลว่าคนไหนไม่ดีคนไหนดีนะคะแค่มันอยู่ด้วยกันนานๆแล้ว มันหมดอายุขัยอะค่ะที่มันไม่ควรที่จะอยู่ต่อกันต่อไปอะก็ลองอยู่ห่างกันบ้างก็ได้ ตาตู้ ลองอยู่โหเดี๋ยวแพนให้ดูพี่ตาต้านะคะ โอ้โห เจ้าแม่โอนบี ลูกของครูอ้อยนะคะ ลูกสาว ทำอะไรอยู่คะคุณตาตู้
กำลังกายค่ะ
โอ้โห ไหนดูซิ เหตุผลที่ทุกคนต้องออกกำลังกายเพราะอะไรคะ
เพราะว่าทำให้เราสวยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอไหมคะ
อ๋อ เพราะว่าทำให้เราฟิตร่างกายและจิตใจใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ยังไงอีกคะน้องตาต้า
คือระหว่างเนี้ยหนูกำลังคิดอยู่ว่าในช่วงที่เราเจอโควิดใช่ไหมคะ บางที
ค่ะ
คือตอนเนี้ยมันเหมือนกับอะไรบางอย่างเราก็ยังแบบ เอ๊ะ จะต้องทำยังไงต่อไป จะแก้ปัญหายังไงต่อไปอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในอีกมิติหนึ่งอะที่สามารถทำได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าอยู่บ้านทุกวันคือการออกกำลังกาย
อ๋อ
คืออย่างน้อยก็คิดว่าอย่างน้อยทางสมรรถภาพทางด้านร่างกายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องพร้อมไว้ก่อน
ฟิตร่างกายเอาไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวดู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 เขาดูเขาโอ้โห
วันนี้ยังไม่มีซิกแพคค่ะ เดี๋ยวรอทำอยู่ค่ะ
โอ้โหมีเส้นแล้วนะ เริ่มมีเส้นแล้วนะ
มีเส้นแล้วค่ะ
มีเส้นแล้ว โอ้โห
แต่น้ำหนักก็ลดด้วยนะคะ
น้ำหนักก็ลดลงไปด้วยพวกเราทุกคนผอมลงมากเลยผอมลงไปมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกคนหยุดโควิดเอ่อทุกคนอ้วนขึ้นใช่ไหมคะ แต่แก๊งนี้ผอมลงค่ะ
โอ้โห เพราะว่าเราสู้ตายเหมือนกันนะคะ เราสู้ตายขอบคุณน้องตาต้ามากเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องตาต้านะคะ เขาอ่ะเป็นนักธุรกิจสาวโสด คนเดียว สาววิ่งลงมาเหนื่อยค่ะ จริงๆแล้ววิ่งลงมาเหนื่อย วิ่งลงมาเหนื่อยหอบนะคะ น้องตาต้าเป็นนักธุรกิจสาวโสดคนเดียวนะคะ เราต้องแบกภาระธุรกิจมากมายมหาศาล แต่ก็จัดเวลาที่จะออกกำลังกายหรือทำสิ่งต่างๆได้มากมาย ดังนั้นขอให้พวกเราทุกคนนะคะ ลองคิดตัดสินใจดูเลยว่า ปักธงว่าคำถามของครูวันนี้นะคะ ขอชวนทุกคนปักธงว่าจะเอาอะไรน้องแหม่มพี่หนุ่ย พี่โอ ครูชวนทุกคนปักธงว่าจะเอาอะไร ต้องการอะไรในชีวิต step ที่หนึ่งชื่นชมสิ่งดีๆที่เรามีได้รับทำแล้วใช่ไหมคะสองปักธงว่าวันนี้อาทิตย์นี้เดือนนี้ปีนี้ ช่วงไหนต้องการที่ได้รับอะไรในชีวิต ปักธงเสร็จ step ที่สามเมื่อวานครูบอกว่าอะไรกำหนด strategic innovation กำหนดนวัตกรรม คือพัฒนานวัตกรรมทางกลยุทธ์ขึ้นมา นวัตกรรมที่เป็นกลยุทธ์หลักขึ้นมา ที่จะส่งผลให้คุณอ่ะได้รับสิ่งนั้น คือคุณอ่ะไม่ใช่ลอยๆ เอาว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่แต่ไม่คิดทำอะไรเลยหนึ่งจะต้องเริ่มจากฐานว่าคุณอ่ะรู้สึกดีกับสิ่งที่คุณมีก่อนใช่ไหมคะสองคุณปักธงว่าคุณต้องการอะไรสามคุณจะต้องคิด strategic innovation คือค้นพบนวัตกรรมหรือช่องทางหรือ business model รูปแบบธุรกิจบางอย่างที่เป็นเชิงกลยุทธ์ที่คนอื่นไม่มีหรือคุณมีแล้วแตกต่างจากคนอื่น ซึ่งมันมีอยู่ต่อหน้าต่อตาเราเสมอใช่ไหมคะพี่ๆเพียงแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้เวลากับมัน คุณก็จะไม่ได้นึกถึงมัน พอคุณนึกถึง strategic innovation เสร็จปุ๊บ คุณก็ต้องทำ strategic planning คือวางแผนลงมาเลยว่า การที่คุณน่ะจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการน่ะคุณจะต้องมีขั้นตอนทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ในขั้นตอนสิ่งที่จะทำอ่ะยังไม่สำคัญเท่า critical action นะคะ คือ strategic move การ move make a move ที่สำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของธุรกิจของคุณ และชีวิตของคุณตลอดไป ดังนั้นขั้นตอนวันนี้มีทิปขั้นตอนทางธุรกิจแบบง่ายๆ ที่จะบอกพวกเรา แต่หลายคนอาจจะบอกว่า ว่าฟังยากจังเลยอ่ะ ไม่อยากฟังเรื่องธุรกิจ อยากฟังเรื่องของจิตใจมากกว่า ได้ค่ะ อยากฟังเรื่องจิตใจเล่าเรื่องจิตใจให้ฟัง ถ้าเกิดอยากฟังเรื่องจิตใจ ก็จะต้องตัดสินใจว่า อ๋อมีคนนะคะ เล่าให้ฟังว่าช่วงที่เป็นช่วงที่เป็นมีเรื่องโรคระบาดต่างๆอะค่ะ มีความไม่สบายใจเกิดขึ้นมากมาย จะทำอย่างไรดี พี่โอมาช่วยน้องถือหน่อยสิ
ได้ไหมอ่ะอ่ะ
น้องเหนื่อย
ให้น้องนั่งนี่อ่ะมา
พี่โอถือนะ
เดี๋ยวถือให้
อย่าขยับนะ
อ้าวต้องยังไง
อย่างนี้ได้
อ่ะ
โอเคพี่โอห่างๆ
อ่ะดีนะ ดีไหม
ดี พี่โอถืออย่างนั้นแหละห่างๆนะ
ได้ได้
ก็ นี่ค่ะ พี่โอช่วยถือให้เฟรมนี้นะ
เอามา
หลายคนถามว่าถ้าเกิดเมื่อกี้ครูเอ่อเล่าขั้นตอนแบบ business model ทางธุรกิจไปแล้วใช่ไหมคะ จะเล่าขั้นตอนทางจิตใจ พี่พี่เอาย่ามมาให้น้องหน่อยสิ มีคำถามที่คนเขียนมาถามเอาไว้เยอะมาก จะได้ตอบตามที่เขาถามเอาไว้ เพราะว่าเขาเขียนถามมาวันนี้เราก็ตอบนะคะ ดีไหมคะพี่โอ
อีก
ดีค่ะ พี่ๆมาสิคะ น้องจะเล่าเรื่องให้ฟัง
เอาได้ให้ฟัง
ใช่ อุ้ย สมุดสีม่วงหายไปอันหนึ่ง
ม่วงมีไว้ไม่ใช่
สมุดสีม่วงหายไปหนึ่งอันนะ โอเค หายไปหนึ่งม่วง งั้นจะเล่าเรื่องให้ฟังว่า เวลาที่พี่ๆอ่ะจะทำอะไรให้สำเร็จอ่ะ พี่ๆเขาทำยังไงรู้ไหมคะ หนึ่งว่าด้วยเรื่องเป้าหมาย เขาอ่ะ จะประกาศยืนยันเป้าหมายนั้นออกมาก่อนว่าเขาต้องการอะไร ไม่งั้นน่ะมันจะไม่มีทิศทาง ไม่มี direction ว่าเขาต้องการจะเดินไปไหน แล้วสองเขาอะยกระดับความสำคัญของการทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จอะให้มันสำคัญที่สุดเท่ากับลมหายใจเลย แล้วสามในหมวดของเป้าหมายนะคะ เขาจะจินตนาการภาพว่าวันที่คุณได้รับสิ่งนั้นนะคุณอยู่ในบรรยากาศอย่างไร ทำอะไรอยู่และรู้สึกอย่างไร พูดง่ายๆก็คือลองเอาตัวเข้าไปอยู่ในวันนั้นสิ่งนั้น แล้วพอคุณน่ะไปเป็นคนคนนั้นที่ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างแบบวันนั้นน่ะ คุณทำอะไรคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไร แล้วก็เอาตัวคุณที่เป็นแบบนั้นน่ะย้อนกลับมาตัดสินใจในปัจจุบันนี้ เช่นมีน้องคนหนึ่งถามครูว่า เขาอะ กำลังเอ่อคือเขาว่าทำธุรกิจในระดับหลักเป็นพันล้านใช่ไหมคะ แต่ในตอนนี้เขาว่าไม่มีเงินสดเหลือเลย เขาควรจะรู้สึกยังไง ครูบอกว่าให้เคลื่อนตัวเองอะไปในวันที่ตัวเองอะได้เรียรายทรัพย์สินออกมาแล้ว แล้วก็มีเงินสดถืออยู่ในมือกลับมาพันล้านตามที่เขาเคยมีแล้วก็กำลังทำธุรกิจอยู่แล้ว มันเป็นช่วงติดขัดช่วงสั้นๆ อย่าแก้ปัญหาระยะสั้นด้วยการสร้างปัญหาระยะยาวนะคะ ดังนั้นครูบอกให้น้องคนนั้นอะลองเคลื่อนไปเป็นคนที่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการอะกลับมา แล้วเขาจะพูดยังไง จะปฏิบัติตัวยังไง จะดีจะน่ารักกับคนอื่นยังไง พี่ๆนึกออกใช่ไหมคะ เหมือนเอาตัวเราเองในอนาคตอะกลับมา นั่นนะคะคือเหตุผลของการจินตนาการภาพในอนาคต จากนั้นนะคะ เราก็มา มากำหนดวิธีการว่าเราจะทำวิธีการอย่างไร เรื่องของเรื่องก็คือ เรื่องของเรื่องก็คือว่า เป้าหมายอะ fix แต่วิธีการอะจะต้อง flexible คือคุณอะถ้าเกิดอะไรที่มันไม่ work อะคุณต้องปรับเปลี่ยนวิธี เป้าหมายเหตุผลของการดำรงอยู่เจตจำนงอะจะต้องมั่นคง แต่วิธีการเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนไปได้ เวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการของเราไปได้ แล้วก็เวลาที่เราอะค่ะจะแก้ปัญหา อย่าทำให้มันคลุมเครือ วิธีที่บอกชัดที่สุดก็คือเขียนตัวเลขออกมา เอาตัวเลขออกมาเขียนออกมาเลยว่าปัญหามีอะไร ตัวเลขเป็นยังไง เท่าไหร่ติดอะไรตรงไหน เราอ่ะจึงจะแก้ปัญหานั้นได้นะคะ แล้วอย่าถามว่าทำไมทำไมทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน เลิกถามไปเลยว่าทำไมทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน ให้ถามว่าทำอย่างไรทำอย่างไรทำอย่างไร เรื่องนี้ถึงฉันถึงจะจัดการกับเรื่องนี้ได้ ดีไหมคะพี่โอเริ่มเมื่อยแล้วเหรอคะ
ไม่เมื่อยค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือ
สนุก สวยมาก
ต้องถามตัวเองว่า สิ่งที่กำลังทำอยู่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ควรจะทำหรือเปล่า สิ่งที่คุณทำอยู่จะต้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชั่วโมงนี้วันนี้เดือนนี้ปีนี้เหมือนวันนี้ค่ะ ครูกำลังชื่นชมบรรยากาศสิ่งต่างๆที่สวยงามมากๆในขณะเดียวกันสิ่งสำคัญที่สุดอะค่ะ ครูก็ต้องมีภารกิจที่จะต้องให้กำลังใจพวกเราในการที่จะเคลื่อนต่อไป แล้วก็บันทึกไว้ให้ตัวครูเองนี่แหละ ได้ฟังในอนาคตอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถามตัวเองเสมอว่า สิ่งที่ทำอยู่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดหรือเปล่า และจงทำทุกอย่างอ่ะเหมือนเคลื่อนไปในโลกด้วยพลังงานอันสูงสุดอยู่เสมอ เราจะเหยาะแหยะได้ไหมคะพี่โอ
ไม่ได้เลยค่ะ
เราจะอ่อนแรงได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
จิตตกได้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้เลยค่ะ ต้องคิดดีตลอดเวลาด้วยค่ะ
ต้องคิดดีตลอดเวลา ยังไงนะคะพี่โอ
ต้องคิดดีตลอดเวลาด้วยค่ะ
ต้องคิดดีตลอด
ทุกนาทีแล้วก็ต้องเหมือนกับกลับเข้ามาที่ตัวเองให้ได้แบบ ทุกวินาทีเลยด้วยซ้ำอะค่ะ
โอ้โห
ต้องทวนกลับมาทวนกลับมา
ถ้าเกิดแบบเวลามันเจออุปสรรคเยอะๆ แล้วมันอยากจะอ่อนแรงเรายังไงคะ เรารู้ว่ามัน work ไหมคะ ถ้าอ่อนแรง
มันไม่ work ค่ะเพราะว่าถ้าเราอ่อนแรงปุ๊บแสดงว่าเราไปอยู่ใน ในใน range ที่เป็นสี่สิบเก้าที่ไม่ดี
อ่า เขาต้องเขาไม่เข้าใจเรื่องสี่เก้าห้าสิบเอ็ด
อ่า ก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องเอ่อ ย้ายตัวเองมาสมมติว่ามีร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะเราอะแค่กระดิกมาอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของความสุขอะมาเป็นห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
คือจะต้องทำให้ชีวิตเราอะค่ะ มีเป็นด้านบวก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือทิปด้านของความคิด ความคิดของเราอะส่วนใหญ่มันจะมีด้านลบมากกว่าด้านบวก เพียงแค่เราทิปให้ด้านบวกอะไปสู่มากกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชีวิตของเราอะก็จะมีกำลังมากขึ้น ดังนั้นน่ะ อติภาจะต้องเคลื่อนไปในโลกอะด้วยพลังงานอันสูงสุดอยู่เสมอนะคะ แล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยพลังงานอย่างเปี่ยมล้นเลย ไม่อ่อนแรง เพราะว่าถ้าเราอ่อนแรงอะโลกก็จะอ่อนแรงใส่เราหรือนำเรื่องที่เราทำให้เราอ่ะอ่อนแรงเพิ่ม แล้วมากไปกว่านั้นนะคะ จงเคลื่อนไปด้วยทักษะสมรรถนะและ skill อันสูงสุด จะต้องเพิ่ม skill เพิ่มทักษะ เพิ่มสมรรถนะ เพิ่มความรู้ความสามารถของตัวเองอ่ะอยู่อย่างสม่ำเสมอ เราอ่ะจะต้องเข้าไปในหัวของตัวเอง ฝึกซ้อมความคิด พวกเรารู้ไหมคะ ครูและพี่ๆอ่ะไม่เคยนั่งอยู่เฉยๆ โดยที่ไม่คิดอะไรเลยเราอ่ะจะยกประเด็นเรื่องราวขึ้นมา แล้วก็คิดสิ่งต่างๆอ่ะขึ้นมาเสมอใช่ไหมคะพี่แนน ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนไม่คิด อดมา อดมาหาคุณครูนะคะ ดังนั้นน่ะพี่ๆทุกคนน่ะก็จะต้องแบบฟิตมากเหมือนกับนักมวยอ่ะที่ซ้อมคิด พี่หนุ่ยพูดว่าถ้าไม่มีคอนเทนต์เนี่ยจบเห่ไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดโง่ขึ้นมา ก็โลกก็จะเขาก็จะไม่สนใจตัวเอง โลกก็จะไม่สนใจเขาดังนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือจะต้องมีคอนเทนต์ที่ไม่ใช่ fake ขึ้นมาแบบเป็นกูรูเพอร์เจอร์ คือจะต้องเป็นคอนเทนต์ที่ ถูกกลั่นกรองลงมือทำและได้ผลลัพธ์ในชีวิตที่ดี คนมักจะถามว่า ครูครูตั้งแต่ผมเนี่ยมาเจอครูอ่ะผมได้อยู่บ้านที่ดีขึ้น ยอดขายก็สูงขึ้น การแต่งเนื้อแต่งตัว การกินอยู่หลับนอน ธุรกิจ เงินรายได้สิ่งต่างๆอ่ะก็ดีมากขึ้น แต่นั่นนะคะมันเป็นผลมาจากการบ่มเพาะขัดเกลาในทุกๆด้านจริงๆ ตั้งแต่กายภาพเป็นจนถึงจิตวิญญาณ ดังนั้นครูจึงขอฝากให้พวกเรานะคะ ถามตัวเองเลยว่าวันนี้จะเอายังไงกับชีวิต พร้อมแล้วหรือยังนะคะ ที่จะสู้ๆ แล้วก็คิดถึงเรื่องราวที่ดียอดเยี่ยมกับชีวิตของเรา สำหรับวันนี้ใครรู้สึกว่าเป็นประโยชน์แชร์ไปฝากเพื่อนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ